But if it was every day, I think you should return back to your emperor. Huh?
บุญธรรมสวัสดีครับสิ เดี๋ยวไอสิถามฝรั่งให้ฟังเลยจ้าว่าเพิ่นไอคิดว่าประมาณสามสี่ร้อยนี่แหละ
And the, the half missing is for the <laughs>
เอ่อสถานการณ์อย่างนี้เพิ่นบ่ขอเมื่อประเทศฝรั่งนะคะ
เป็นอาหารฝรั่ง
วันนี้จะให้ฝรั่ง eat first ค่ะ เพราะว่าเชฟใหญ่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยจ้ะ โอเค try มิสเตอร์บุญธรรม
Mm. Buntam will tell you. Mm. อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
สไนเลย
อืมสมัยเลย Mm. Too good. Mm. Mm. Très bon.
อร่อยนะคะ
Yeah.
ไอให้ป้าเพิ่นกินก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าเชฟใหญ่ เชฟยา not not make up yet จ้ะ วันนี้ไอจะทำปาปายาสลัดนะคะ
Yeah. Papaya, papaya, pak, pak.
เพราะว่าเชฟใหญ่ต้องแบบว่าแต่งหน้าทาปากรีดผมหนึ่งชั่วโมงพอแหละไอก็เลยต้องเฮ็ดกินให้เพิ่นก่อนจ้ะ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ชีวิตยูทูบเบอร์ต้อง care of เอ่อ my ป้าด้วยนะคะ So you think I have a good wife เนาะ
You are an excellent wife, not a good.
How many star you give to me if uh uh if you if you have five star?
I will give you four and a half, and the, the half missing is for the <laughs>
เมย์บอกว่าไอ้ถามว่าเธอให้ฉันกี่ดาวในการเป็นเอ่อภรรยาที่ดีสี่ดาวครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนะ เธออะมักเป็นไอเป็นคนที่อารมณ์ปีดไวจ้ะ แต่ว่าไอซิลงไวด้วยความที่ไอเนี่ยเป็นคนตลกเนาะจ้ะเนาะไอก็สิขึ้นแบบวิวอีหยังที่บ่ถึกใจเจ้าของ แล้ววันนี้นะคือฝรั่งนะเขาบ่ง้ออยู่แล้ว เจ้าเครียดเอง เจ้าก็เศร้าเองวันนี้นะพี่น้องจ้ะไอกะเศร้าเองวันนี้ เพราะว่า คือว่าแหละคิดเองเศร้าเอง เครียดเองง้อเจ้าของเองค่ะเจ้าบ่ง้อก็ง้อเจ้าของหนาเนาะพี่น้องออซอนบ่โอเค I will let you eat now, so I think it's บุญธรรม time to say goodbye ค่ะ
Okay, ขอบคุณครับพี่น้องชา bye bye.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้จะพาทุกคนมากินตำส้มตำนะคะ นี่ค่ะ หน่วยจักบาทบ่รู้เด้อจ้ะจับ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 ขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ติดราคาไอก็เลยบ่รู้ว่าหน่วยละจักบาทเนาะพี่น้องจ๋าโอเค เรามาตำกันเลยจ้ะ มาจากธนศาสตร์ Green papaya ตำครึ่งหนึ่งนะจ๊ะบ่ครึ่งเลยซ้ำไป กินเทื่อละน้อยยอมเอา นี่ค่ะ ประมาณนี้ ไอคิดว่าประมาณสามสี่ร้อยนี่แหละ ถ้าฝรั่งเศสนะหน่วยสำนีประมาณเกือบสี่ร้อยบาทจ้ะ แต่อยู่นี่แอบบลูเด้อจ้ะเด้อ ถ้าพอได้เบิ่งราคามาจากตามกันเลย สิจักแค่นี้เด้อจ้ะปอกแค่นี้พอ บ่มีแนวปอก อีหยังที่แพงๆหากินยากๆนี่มันสิมีคุณค่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้ะ นี่แหละมันเป็นที่มาของคำว่าบ่อึดบ่อยากอีหยังที่อึดเฮาสิยากส้มตำบ้านเฮานี่ยี่สิบบาท สามสิบบาทเนาะเฮาก็ก็กินบ่ก็กินอะนะกินแล้วก็บ่ค่อยอยากปานใดเพราะมันหากินง่ายแต่มาอยู่ต่างประเทศนี่มันอึดจ้ะมันก็เลยแบบเฮาก็เลยยากแบบนี้พี่น้องจ้ะ บ่อึดบ่อยากแฮ่งอึดแฮ่ง แฮ่งอึดแฮ่งอยากบ่ กินประมาณนี้แหละจ้ะ มาอยู่ต่างประเทศได้กินส้มตำนี่เป็นอย่างที่แบบสุดยอดอีหลี กรอบๆเลยจ้ะสงสัยมาจากอัมพวา เชฟบุญธรรม beside me มัน กรอบกรอบ โอ้เสียดายเด้ มื้อนี้ไอมีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไอสิเว้าพื้นอันนี้ให้ฟังเนาะเพราะว่ามีหลายคนมาถามอายว่าพ่อใหญ่คือบ่เมือนำอายนะ ไอสิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เอาเม็ดออกกันเถอะ ว่าเพิ่นคือบ่เมือไทยนำอายแบบนี้นะมีพี่น้องเพิ่นเป็นห่วงเนาะพ่อใหญ่เพิ่นอยู่ผู้เดียว อายุก็หลายพร้อมแบบนี้นะ แต่สิเว้าให้พี่น้องฟังตอนอายกินเด้อ ส่ำนี้ก็กินบ่หมดละส้มตำน่ะ กินหลายก็บ่แซ่บจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ยำเสร็จแล้วตำเลยได้บัดนี้เด้อ บรรเลงกันเลยเนาะ พริกสดกับพริกแห้ง พริกสดแล้วก็พริกแห้ง กระเทียมนิดหน่อย แม่ใหญ่คุยกับหลานเพิ่นจ้ะหลานคนที่ใส่หมวกเนาะ ที่ไปกินนะเนี่ยนะ กินเลี้ยงอยู่เฮือนน้องเพิ่นนะโทรคุยกันอยู่จ้ะ ตาม วันนี้ไอมีแนวเหม็นมาหนึ่งอย่าง กระถินจ้ะ หลายคนถามว่าพ่อใหญ่โอเคบ่กับกินกะการกินของเน่า บ่เด้อจ้ะแต่ว่าเพียงแค่ว่าอายบ่กินตลอดเด้พี่น้องเสียนอยู่นานๆอายสิกินเทื่อหนึ่งนะอายก็เกรงใจเพิ่นได้บ่แม่นว่าบ่เกรงใจ เพราะว่าอายเกรงใจเพิ่นแต่แรกแล้ว เคยบอกอายกินทุเรียนกินอิหยังแบบนี้อายสิ ซื้อไปกินข้างนอกเด้อจ้ะถ้าเพิ่นอยู่แบบนี้อายก็สิบ่กินเลยถ้าอยู่ต่างประเทศนี่แต่ว่าอายถามเพิ่นแล้วตอนที่เพิ่น ตอนที่อายซื้อเนาะว่า อายกินสะตอได้อยู่บ่ เพิ่นก็บอกว่ากินได้ ทุเรียนเด้บ่ได้เพราะว่ากินทุเรียนเนี่ยป๊าเพิ่นบ่มักเลยเด้อจ้ะ ป๊าเพิ่นบ่มักกินทุเรียนเลยเพราะว่าสตอนี่มันก็มันเหม็นตอนที่อยู่ในปากเขาเนาะเอาแปะเขากินมะเขือเปาะเข้าไปมันก็สิเซาแม่นบ่แต่ว่าทุเรียนเนี่ยมันกลิ่นเหม็นในห้องอะนะป๊าเพิ่นบ่มักจ้ะ ไอเคยซื้อตอนที่อยู่นำกันใหม่ๆหั้นนะ ไอก็เลยบอกเจ้าของว่าไอก็สิบ่กิน กินแล้วผู้อื่นทกก็อย่าสุกินเถาะแบบนี้นะ แต่อันนี้นะคือไอถามเพิ่นแล้วว่าไอกินได้อยู่บ่แต่มันเหม็นได้ไอบอกนะ บอกกินได้นานๆเทื่อพี่น้องจ๋าก็บ่เป็นหยังอะลุ่มอล่วยกันไปเนาะ บ่แม่นว่ากินคุมื้อทุกข์เขาเจ้าเราก็บ่โอเคนะเพราะว่ากลิ่นมันก็แรงเนาะอาหารไทย ไอลืมปุ๋ย น้ำตาลไอไปเอาปุ๋ยก่อนเด้อ ปุ๋ยเทลงไป บ่ได้เฮ็ดให้งามเด้อปุ๋ยสำหรับคนนะ ใส่ข้าวใส่ผักนะเฮ็ดให้งามใส่คนเฮ็ดให้แซ่บจ้ะ ใส่คนว่าซั่น อาหารคน ชิมก่อนเด้อบัด ส้มหลายก็บ่แซ่บส้มตำโอ้ส่ำนี้ก็หลายพอแห้งเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ กินหมดบ่บัดนี้ ไอ้มีลูกชิ้นเนื้อนะลูกชิ้นเนื้อสวีเดน นี่จ้ะ In Thailand เลยนะ
Long time, huh?
นี่จ้าทุกคน น่าอร่อยไหมล่ะ พอดีทำนี่แหละ น้ำลายแตกแล้วจ้ะ I have sticky rice also. ฝรั่ง eating แล้วนะคะ เลยจ้ะ กระถินนะหนึ่งร้อยกรัม ร้อย ร้อยกรัมหรือร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยกรัมจ้ะ เดี๋ยวไอ้สิถามฝรั่งให้ฟังได้จ้ะว่าเพิ่นรู้สึกจังใดเวลาไอ้กินแนวเน่าๆนะ เพิ่นสิตอบตรงกับที่อ้ายเว้าให้ฟังหรือบ่เด้อ ฮัลโหล สวัสดีอีกรอบจ้า บุญธรรมสวัสดีครับสิ
He continue, sir.
He enjoy the sun now.
Yes, indeed.
มาพี่น้องมากินข้าวนำอายได้จ้ะเด้อ ลูกชิ้นเนื้อสวีเดน มัดผมได้แล้ว ผมยาว มีคนถามว่าไอ้จ่อยลงบอกไอ้น้ำหนักไอ้ลงสองกิโลเดี๋ยวไอ้จะบอกเคล็ดลับนะ พี่น้อง อือหือ
อร่อย
ตอนไอ้มาไอ้น้ำหนักหกสิบสอง มันเหลือหกสิบ ไอ้ให้มันเหลือห้าสิบแปด น้ำหนักไอลีนะห้าสิบแปดอะ แต่ว่าตอนอยู่เมืองไทยอ่ะ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องเบิ่งสีพี่น้องจ๋าเมนูนี้บอกได้คำเดียวพอบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บตำบักถั่วเหลือบ่ได้ถิ่มนะจ๊ะคุยเอาเมื่อกี้กินแล้วมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยหิวเพราะว่าถ้าไอเฮ็ดกินให้ปลามันมาใส่เวลาเนาะไอกับปั้นกินแล้วจิ้มนี่แหละกินสตอลมแห้ง
C'est bon, hein?
สนายเลยไอ้มักเวลาท้องฟ้าเป็นสีฟ้าไหมมันสีงามจำกินข้าวเหนียวติดมือมันมีมัน sticky rice sticky sticky rice sticky on my finger, so I have to do something like this.
Really?
Yes, because they have oil on that bowl. See after that, oh, perfect เห็นไหม
And then it's good.
Yes, but I have some question.
Yes, yes.
People asking me, you know, something like this, like this, right?
What?
They are stinky.
Yes.
When I eat uh stinky stuff, are you okay?
Uh, I would say that uh, if it is one or two times, two times, three times, it's okay for me. But if you
Three times per
per three
ten year.
per three months <laughs> for the now for the time we are in camping,
อืม
for the time we are in camping, it's okay. But if it was every day, I think you should return back to your emperor. Huh?
แม่บอกว่า
Too bad, too bad, too smelly, horrible for Falong.
แม่บอกว่า ถ้ากินทุกวันนะ กินพวกอันนี้นะ we turn back to อำเภอไปหย่ายะดีวอร์ดเหรอ
Divorce.
เพราะว่าหนึ่งคือป้าเพิ่นบ่กินอาหารไทยเนาะพี่น้องเนาะอาก็เข้าใจเพราะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้ห้ามอายเด้อจ้าว่าห้ามกินแต่ว่าเพียงแค่ว่า คือแต่ก่อนเนาะ ปลาแดกปลาแดกบ้านเฮาเนาะ อาจไปย่างตลาดปลาแดกโหน่งอะนะมันติดหูดังเพิ่นเพิ่นก็เข้าใจแต่ว่าปลาแดกนะมันเหม็นทุกอย่างแต่พอมันเป็นปลาแดกต้มแล้วมันบ่เหม็นเพิ่นก็ โอเคอยู่เพราะมันเหม็นแค่แป๊บเดียวมันก็ไปแต่เป็นปลาแดกปลาแดกโหน่งนี่เพิ่นก็รับบ่ได้คือกันอืมนั่นแหละเพิ่นก็เลย โอเคอยู่กับปลาแดกแต่ว่าพวกสตอกระถินแบบนี้นานๆเถื่อโอเคอยู่พี่น้องจ้ะ And durian?
Oh, durian, never, never durian. Never at home or anywhere, anywhere.
Not ever anyway.
You have to go to your sister or your family uh,
I remember.
for eating this, not not beside me. Eh? Ooh la la, horrible.
อืมกล่องสั่นขนาดเลย ตุ่มแห้ง อาจจำได้
I'm going now.
บ๊ายบาย
Bye bye. I'm cold.
ไอจำได้ ไออยู่เมืองไทยไอกินทุเรียนแห้งเนาะไอมาอยู่ต่างประเทศนานเนาะ ไอซื้อไอก็หูอยู่แล้วเพิ่นมาให้ไอกิน ไอไปซื้ออยู่บิ๊กซีพระรามสี่ พี่น้องบอยไปกินอยู่ไส อยู่ สวน สวนเบญ แล้วก็เมื่อสบายใจทั้งสองฝ่าย ทุกอย่างในโลกใบนี้ แนวมันเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์ แนวให้เป็นสุขก็เป็นสุขเนาะ เอาจ้ะ อย่าสุไปเอาแบบ เรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นปัญหาของครอบครัว เพราะว่าเขาเจ้าบ่กินอีหยังเน่าๆเนาะเฮ็ดจั่งใด กล่องไอสั่นขนาดเลยล้ม อืมสตอ เหลือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พ่อใหญ่บ่มักคือกินของส้ม ผักส้มไหมผักส้มอะนะผักดองอะ บอกบ่เอาเลยจ้ะ แม่เพิ่นเป็นคนที่ เคยบอกเนาะเพิ่นบ่กินอาหารไทยแต่เพิ่นก็บ่ได้ห้ามเราดอกแต่เพียงแค่ว่าอันใดที่ มันเน่าแห้งเราก็เกรงใจเพิ่นเพราะว่าอาหารบ้านเรามันเน่าเนาะบ่แม่นเน่ามันกินแห้ง แต่ก่อนเนี่ย ปีแรกๆ เพิ่นบ่สินั่งข้างอ้าย อ้ายกินส้มตำพี่น้องเสียนอยู่อ้ายเฮ็ดคลิปแรกๆนะ เพิ่นนั่งข้างอ้ายเด้อ ยังรับบ่ได้ นานไปมันก็ชินเนาะพี่น้องนะ เพียงแค่ว่าอย่างที่แบบมันหนักหนาเฮาก็บ่เอามากิน ก็ทุเรียนนี่พ่อใหญ่บ่โอเคเลย ถึงแบบว่า เฮากินหมดจั่งใดเปิดประตูมาก็ได้กินจ้ะ เห็นบ่กินบ่หมด บ่ทิ่ม อ้ายมักอยู่เนี่ยเวลาเฮ็ดหยังนี่คนสิบ่ค่อยแบบแนมเฮาอะนะ เฮานั่งกินข้าวไปเนี่ย คนสิบ่ค่อย บ่ค่อยแคร์ปานใด ถ้าอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย หยุดเบิ่งบ่พอจ้ะแนมจนสุดเด้อพี่น้องอ้ายนั่งกินข้าวอยู่หน้าเรือนอ้ายหน้าเรือนเจ้าของนะ ยุโรปตอนเหนือกับตอนใต้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ ลูกชิ้นนี้พ่อใหญ่มัก ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย อายก็บ่ค่อยซื้อ พวกกระถินสะตอกินได้ แต่รอบนี้นะ อายคิดยากแม่พี่น้อง ว่าหยังบ่ ให้ไปเบิ่งยายนางแล้วกิน แล้วคิดยากแล้วเราก็บอกวิธีการดับกลิ่นเนาะ กะมันก็ช่วยได้ แล้วก็ซื้อมะเขือมานำเด้ซะ อืม ช่วยได้ไม่หมดหรอกแต่ก็หนึ่งระดับอะ มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางพยากินนำ ลืม สาเหตุที่ป้า เอาจะคำได้ว่าที่ว่าบัดนี้ ลืมว่าสิว่าว่าเป็นหยังพ่อใหญ่เพิ่นจังบ่เมื่อไทยนำอาย พ่อใหญ่เนี่ยเนาะเพิ่นอายุหลายแล้วพี่น้องจ๋าการกักตัวสิบสี่วันแล้วก็ไปกักอยู่สกลนครอีกสิบสี่วัน คนที่เขาอายุหลายแล้วเวลามันจะมีค่ามากในหนึ่งเดือนอ่ะ เขาสามารถทำอะไรได้เยอะแยะ ยกตัวอย่างเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราขายรถคาราวานนี้ไป รถบ้านตัวนี้ไป แล้วซื้ออันใหม่เราในหนึ่งเดือนนั้น เราสามารถ renovate รถคันใหม่ได้อย่างประมาณนี้นะ คนที่อายุเยอะพ่อแม่อายคือกันเวลาถามแม่เฮ็ดหยังหันแม่เฮ็ดเวียกลูกไปนี่ไอ้ถามว่าเฮ็ดเวียกขนาดเนาะบัดนี้เราก็สิตอบอายมาว่า อายุหลายแล้วอายุเหลือบ่หลายแล้วจังนั้นนี่คือคนที่อายุหลายนะเขาสิคิดเรื่องเวลามากกว่า คืออายนี่อายเพิ่งกลางคนเนาะก็สิบ่คิดหลายปานใดกะยังสิไปอีกไกลประมาณนี้นะพี่น้องจ๋าสาเหตุว่าเป็นหยังป๊าเพิ่นคือบ่เมือประเทศไทยนำอาย รอบนี้ก็คือเพิ่นคิดว่าหนึ่งเดือนอ่ะเพิ่นสามารถทำอะไรได้เยอะแยะก็เลยให้อายนะเมือผู้เดียว ให้อายนะเมือผู้เดียวอายอาจจะเมือสามเดือน เพราะว่าอุ้มอิ่มก็สิแต่งงานประมาณสิ้นปีเนาะถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงอายก็อาจสิอยู่งานแต่งอุ้มอิ่มแล้วอายก็สิมา หรืออาจสิเมือเดือนหนึงแล้วก็สิกลับมาหรือว่าจั่งใดยังบ่รู้จ้ะแต่ป๊าเพิ่นบอกว่ารอบนี้น่ะ ในเอ่อสถานการณ์อย่างนี้เพิ่นบ่ขอเมือประเทศไทยพี่น้องจ๋านั่นแหละจ้ะว่าเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังเอ่อเพิ่นจะบ่เมือเนาะจ้ะเนาะแล้วทำไมอายถึงกล้าทิ่มเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพราะหยังเพิ่นมีคุณหมอเด้อจ้ะแล้วเพิ่นก็มีน้องเพิ่นแล้วก็หลานเพิ่นที่อยู่บ่ไกลอายบ่ได้ทิ่มเพิ่นดอกจ้ะแต่ว่าอายเมือกะคืออายก็อยากเมือเบิ่งธุรกิจเจ้าของเนาะบ้านพักนั่นนี่มันก็หลายๆอย่างพี่น้องจ๋าชีวิตอายก็โดดซ้ายโดดขวาไปนี่มาแต่ไหนแต่ไรเราจะบ่ค่อยอยู่กับที่เนาะอายขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้าใจอายกับป้าและก็ที่ฮักอายกับป้าหลายๆเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ขอบคุณเอ้ยเพิ่นที่อยากส่งอาหารมาให้กินเนาะเป็นอาหารทะเล เดี๋ยวไอเมือไทยเดี๋ยวไอจังรีวิวให้เบิ่งเนาะถ้าเอ่ยเพิ่นส่งมาให้กินนะจ๊ะเนาะไอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย